สวัสดีครับเช้าวันจันทร์กล้วยอีกแล้ว <laughs> เนี่ย มาเลี้ยงปลาในคลองเดี๋ยวน้าเล็กจะผิวปากเรียกดูว่าเขาจะมากันหรือเปล่า มากันลืมเลยนี่โน่นฮะ <laughs> หิวแล้วสิ มานี่โอ้โหนี่ตัวนี้รีบเลย นี่ฮะ มา ตัวไหนมาก่อนก็ได้กินก่อนละไหนช้าก็อดละฮะพี่น้อง นี่ฮะ นี่ มา เนี่ย มาตกใจกันเองเนี่ยเอามา ตัวไหน ไม่ตกใจตัวไหน ตั้งใจมากินก็ได้กินละนะ โอ้โหเนี่ยไซส์ใหญ่เนี่ยไซส์เล็กมีทุกไซส์นะ นี่ ดู สลอนกันเลย เพียบเพียบ เพลินๆฮะ โอ้โหมาเยอะมาเยอะ เนี่ย ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กฮะมาด้วยกัน นี่แหละทำบุญแบบนี้ฮะมีความสุขฮะ เพลิดเพลินเลย โหนี่ เรียงแถวเข้าแถวกันมา เข้าแถวกันมาเลย อยากกินนะเข้ามา เดี๋ยวบี้ให้หน่อย มันจะได้กินง่ายๆ อ่ะกินง่ายๆอ่ะ ดูแล้วเพลินเลยโอ้โหมาชุดนี้เยอะ นั่น แวบเรียบร้อย เนี่ย กินเรื่อยๆ เนี่ยตอดหนึบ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 นะ ดูเราสังเกตปากของเขาเนี่ยจะยื่นออกมานะ เนี่ย โอ้โหมา3ตัวใหญ่เลย อิ่มกันหรือยัง มันเดี๋ยวต้องบีให้มัน กินไปบีให้แล้ว ก็มีนู่นบางส่วนนะ โผล่หัวกันอยู่นู่นวอบแวบวอบแวบ นู่นนะมีเยอะ เนี่ยก็คาบไปละ เดี๋ยวคงไปแบ่งกันกินนะพวกนี้เขาจะไม่แย่งกัน น่ารักมาก นี่แหละก็เป็นวิถีของพวกปลาแรดฮะกินด้วยกัน คือจะไม่หวงของว่างั้นเถอะนะ แบ่งกันกิน ตัวใหญ่ก็ไม่ทำร้ายตัวเล็ก นี่ถือว่าเป็นปลาที่สามัคคีมากๆเลยนะน่ารักมากๆ นี่แหละถึงจะอยู่ด้วยกันได้เป็นกลุ่มอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ